เอ้ยเอ้ย เอ้ยเด็กเอาแล้ว ไงตึม ไม่พี่ขาม ไปเรียกใครมาเปิดให้หน่อยไปเร็ว เอาตูม พี่ขามไปเรียกยายไป เรียกยายมาเปิดบ้านให้หน่อย พี่ขามไปเรียกยายเร็ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิดคลิปด้วยความสดใสร่าเริงเพราะว่าคิดถึงบ้านมากคิดถึงลูกชายมากวันนี้กลับบ้านมานะคะด้วยความตื่นเต้นดีใจจอดรถปุ๊บ ลูกชายไม่เห็นหน้าแม่มาหลายวันเพราะว่าแม่อยู่เวรมาแบบหนักหน่วงมากๆหลายวันน่าจะประมาณ4 วันค่ะไม่ได้เข้าบ้าน <laughs> ก็เลย มาแบบว่าตื่นเต้นนะคะกลับมาไม่เจอใครเลยคุณน้ายังไม่กลับ ก็เลยคุณยายอยู่หลังบ้าน <laughs> มีลูกชาย2 ตัวนะคะมาต้อนรับอยู่หน้าบ้าน <laughs> แล้วก็ พอเข้าบ้านปุ๊บ สภาพที่เห็นเป็นยังไงรู้ไหมคะ แน่แน่แน่ <laughs> ลูกชายทำไมทำแม่แบบนี้อ่ะ ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำหูตึง หูตึงใครเป็นคนทำ ใครทำ ใครทำตูมอะเปล่า ใช่ตูมอะเปล่า ไม่ต้องเนียนไม่ต้องเดินหนี พี่คะไม่ต้องเดินหนีเลยมานี่
ใครเรียกตูมใครเรียกตูม
ตูมอะเปล่าตูมทำแม่อะเปล่านั่นนั่นนั่นไม่ต้องเนียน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 
ตูมมาแล้ว เฮ้ยกินขนมดีกว่า
อะไร อะไรใครทำ
เสียงใครนะ
ฮะใครทำเนี่ยใครทำ
ตูมตูมไปกินขนมกัน
มะขามใครทำแม่ไม่ต้องหูตึงไม่ต้องตีเนียน
ไม่รู้ไม่ชี้ตูมอะเปล่า ตูมทำอะเปล่า
มะขาม
พี่ไม่รู้เรื่องเลย
แม่ไม่ให้กิน ส้มนะแม่ซื้อส้มมาให้นะไม่กินส้มนะ
ฮะ ฮะ
ไม่ให้กินส้มนะมาขอโทษก่อนนั่งลงขอโทษก่อนเร็ว
ของกินเหรอแม่ของกินเหรอของกินเหรอไหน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 โอ๊ย
ไม่ให้กินส้มนะนี่มีส้มด้วยนะซื้อส้มมาฝากนะ ส้มนะ มาขอโทษก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาขอโทษก่อน มาขอโทษแม่ก่อนนั่งลงขอโทษเลยเนี่ยใครทำเนี่ยนั่งลงเลยขอโทษ
โอ้ยแม่
ไม่ต้องปีนเนี่ย
ไส้กรอกจากหน่อยได้ไหม
เอาไปแล้ว <laughs> เอาคืนมาเลยไส้กรอกเอาคืนมาเลยไม่ให้กินเลย
จากหน่อยเด้
มาเร็ว
เติมมาแบ่งกันคนละครึ่งมา
ไส้กรอกก็จะอดนะถ้าไม่มาขอโทษแม่นะขามนะ มาขาม ตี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  ไม่ให้
ใจ <laughs> ช่วยกันช่วยกันเร็วตุ้มมาเร็วเร็วตุ้ม
นั่งลงขอโทษก่อน
ตุ้มมาเร็วลุมแม่เร็ว
นั่งลง
ตุ้มมาเร็ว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 เราต้องทำเพื่อไส้กรอกของเรา
นั่งลงขอโทษก่อนเลย ขอโทษแม่ก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยงับ
พี่ขามอย่าตุ้มช่วยเองอ้าว
นี่นะแม่มีส้มนะถ้าใครร้ายกับแม่แม่ได้กินส้มนะ
ถ้าแม่ไม่ให้ขามกินขามจะแง้มน้อง อ้าวน้องแง้มนี่น่ะ
มา ส้มนะวันนี้มีส้มนะ เร็วๆ
แม่ช่วยตุ้มด้วย
จะกินไหมเนี่ยจะกินไหมเนี่ย
หยอกก่อน
เดี๋ยว มาค่ะมาตูมเร็วๆ
ทุกคนจะสนใจแม่บ้าง
ใจเลย สนใจแม่มากเลยอ่ะถามเร็วอันนี้นี่นี่
สนใจแม่มาเอาแวะสักหน่อยก็ได้
เบรกเบรกเบรกเห็นส้มเบรก
โอ้ยน้องก็อยากเล่นโอ้ยน้องก็อยากหยอกส้มก็อยากกินแม่นี่เนาะ
มากินไหม มาค่ะ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหยอกน้องก่อน
นี่ มันข้าวหวานเนาะ ปวดท้องไหลหลัง
ไปไป ไปไปมาด้วยเข้าคอกด้วยไม้ถูพื้นสองอันของตานะไม้ถูพื้นคู่
อร่อยเด้อ ส้มอร่อยนะ เอามา อ่ะจุ่มนั่งลง จุ่มนั่งลง
นี่ยองเดะ
จุ่มนั่งลง อ่ะถามเนี่ย ไม่ขอโทษเลยอ่ะ
ไอของตู้มาแม่
อ้าวทำไมหมดไปอย่างนั้น อันไม่หวานอ่ะ คลายเม็ดด้วยนะคลายเม็ดอ้าว เคี้ยวเปล่า ลูกเคี้ยวกันเปล่า ลูกเคี้ยวกันเปล่า ถ้าจะกินส้มมานั่งข้างหน้าดีๆลงมาขับลงมาก่อนแล้วมาขอโทษแม่ดิ ทำเสื้อขาดอ่ะนะ ลงมาเลยออกมาเร็วๆ โอ้คายเม็ดเป็น <laughs> เฮ้ยคายเม็ด เอาลูกคายเม็ดเป็นด้วยเหรอ เอาแม่ไม่ รู้เลยว่าลูกคายเม็ด คายเม็ดจริงอะงงมากเลย
ก็ไม่ได้โง่นะแม่
ผู้
เขาก็กินเป็นนะ
ช่ำชองในการกินส้มที่ขามเราเอง เดี๋ยวแม่หา บอก นั่งลงก่อนค่ะนั่งลงนั่งลงค่ะ มาตูมานั่งลงนั่งลงค่ะขามนั่งลงค่ะ นั่งกินไหมคะ กินนั่งลงตุมก็นั่งลง ตุมนั่งลงก่อน อ้าวนั่งลงสิจะกินไม่กินนั่งลง
เออ จบแล้วขาม นั่งกันแล้ว
ตุมก็นั่งลง
ตูมนั่งทำอย่างนี้ลูก นั่งก็เอาก้นลงลูก แม่ตูมก็ยังงงๆอ่ะอยู่ไหน อย่าเรียนมาดูพี่ขามสิลูก
ตุมงงตุมงง
หนูตั้งคือแบบนี้
ขอโทษก่อน ขอโทษแม่ มันขอโทษเลยมันกวักกันก่อน
กวักกวักกวัก จะกินก็ต้องให้มือไง
ร้ายอ่ะเราอ่ะ
โดนสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กว่าจะกินก็ต้องให้มือ ให้มือแล้วต้องได้กินสิแม่ อะตูม ตูมลูก ตูมกรณียกเว้นเหรอ ทำไมตูมอ่ะ แม่
อะไร
ให้มือแทนน้อง
ให้มือเทนน้องเหรอ
เบิ้ลสองได้ไหม
แม่สองแล้ว
อ่ะ พี่ขามทำอะไรตูมก็งงละ ตูมอย่าทำหน้าอย่างนั้นได้ไหมลูก
เอาไหม
ฮะ ทำหน้าให้มันมันๆหน่อย
นางอย่าแซว ตูมเขิน ลูกเคี้ยวกันไหมลูกเคี้ยวกันเปล่า แม่คะมันฟินมันอร่อยเวอร์เลย
นั่งแล้ว แม่ตูมนั่งแล้ว ขาดให้มือนะตูมนะ
เริ่มอิ่มแล้วดิ เริ่มทำบุบปากแล้วมะขามอย่าเนียนอย่าตีเนียนเราอะ
แม่หมดแล้ว แม่หมดแล้ว ตูมหมดแล้ว
ขอมือแม่ก่อนขอมือ
ให้มือคืออะไรแม่
ขอมือก่อนเร็ว
เอาปากกัดเหรอ
มือ
มืออยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ให้มือก็ไม่ให้กิน
ไปหยอกดีค่ะ พี่ขามไปหยอกตูมหน่อย
พี่ขามเอา พี่ขามมา พี่ขามอิ่ม
พี่ขามไปหยอกกัน
เอาไหมเอาไหม
พี่ขามไปหยอกกันดีกว่าเร็วตูมรออยู่นะ
เอาไหม
ตูมรออยู
อันนี้ใครทำเนี่ยนี่ใครทำเนี่ยใครทำใครทำใครทำ
่ ตูมไง
ใครทำ
ตูมเหรอ ตูมทำหรือเปล่า
ใครทำ
วู
ไม่ต้องตี้เนียนไม่ต้องเฉใช้
ลมมันเย็นนะ
เฉใช้ตลอด
นะ วันนี้กินข้าวกับอะไรกันดี
เฉใช้ตลอดนี่ใครทำใครทำเนี่ยเป็นรูเนี่ยใครทำ
อากาศเย็นดีจังเลยนะนะนะ
ใครทำ
ตูมไปวิ่งเล่นกันดีกว่า
หลบตา
<laughs>
นางหลบตาดูนางร้ายอ่ะ อันนี้นี่อ่ะทีนี้ ไม่ให้แล้วนะถ้าไม่ขอโทษแม่แม่โกรธแล้วนะ เนี่ยใครทำอ่ะ
ถ้าแม่โกรธนะ
ใครทำอ่ะใครทำใครทำ
แม่ระวังกระเป๋าแม่ให้ดีเถอะขามจะอยู่ใกล้ๆปากขามด้วย
<laughs> ใครทำ
อาตุมก็นั่งแล้วนะแม่
หมดแล้วลูก
ตูมทำหน้าตาให้มีชีวิตชีวาหน่อยลูกทำหน้าตาให้สนุกสนานหน่อยเส
นั่นน่ะ
เด็กน้อยหน้าเดียวเนี่ย
ร่วงลงไปข้างนอก
ไหนลูก
<laughs> มามามา นั่งลงขามนั่งลงเอาเปล่า ลายนะเราอ่ะขามอ่ะ
ตุมนั่งแล้วแม่ตุมนั่งแล้วอู้ตะมุตะมิน่าเอ็นดู
ขอมือก่อน ขอมือแม่ก่อน มือด้วย มาขาม
เร็วให้มือหน่อยเร็วนะจะตบมือ
อย่าไปเนียน
นะจะใส่เอฟเฟกต์ตบมือให้เล็ก
เร็วๆ
ไม่ให้
ไม่
ไปหยอกกันตุมเราไปหยอกกัน อย่ายิงฟันใส่พี่นะยิงฟันใส่พี่ทำไม
มาเร็วๆอ่ะ
ไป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 
นี่หวานอร่อย
อิ่มนะแม่ นะกินแทนได้ไหม
นะ อร่อย เร็วๆนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลง มากินแผลก่อน เร็วๆนั่งคนละอันไงนั่งเร็ว อร่อย
อิ่มแล้วแม่ มันถึงเวลาออกกำลังกายแล้วแม่จะให้กินอะไรนักหนา ตูม อย่างวะ
<laughs> ตุ้มงงอยู่แม่ตุ้มงง ที่ทำมันหย่องตูมเสร็จแล้วก็จากไปได้ยังไงไม่ได้ต้องต่อ
อย่างวะ
ต่อเนื่องเลยนะ
อะตูมบอกพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตูมหน่อย เร็ว พี่ๆครับ ติดตามคลิปตูมด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตูมด้วยนะพี่ขามไปแล้ว
เอาก่อนแม่ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณ แม่ครับก่อน
สวรรค์ของตูมตูมจะกินให้หมดเลย
เดี๋ยวอ้วน
อ่ะ บ๊ายบายครับ ไปสักทีนะ งำ